คนไทยเฮ็ดจักรตัดหญ้า แต่คนลาวประดิษฐ์คิดค้นเป็นจักรตัดข้าว เออตัดงามพร้อมเห็นบ่ นั่น เลียนซ้ายลายพี่น้องเป็นฝีมือในการตัด เบิดเนี่ยเบิดหน้างานหน้าเนี่ยมันตัดมือเดียวไง ความเก่งของเพิ่น สุดยอดฝีมือ โอ้อันเนี้ย อันนี้ตอนเช้า ตัดมื้อเช้า ฝั่งนี้ตัดตอนบ่าย สุดยอด ประดิษฐ์คิดค้นจากตัดจากจักร ประดิษฐ์คิดค้นจากจักรจักรตัดหญ้าพี่น้อง กลายมาเป็นจักรตัดข้าว ฝีมือเพิ่นเฮ็ด สุดยอดอีหลีเพิ่น ถ่ายไว้เบิ่งพี่น้อง ว่าเขาเฮ็ดวิธีใดเพิ่น อืม ฝีมืออีหลี เดี๋ยวใส่เบิ่งใกล้ๆ ว้าย ลม พอแล้วเสียวมือเดียวเลยบ่ เขาสิว่ากูได้เขาบ่หลาย พี่น้องเอ้ยตัดได้ตัดดีบ่นะ นั่นน่ะเรื่องสลายเลยเว้ย สุดไปเลยเพิ่นแม่ ตัดเป็นแถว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  เวลาแล้วก็ฮุบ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  โอ้ยกลับตัวข่อย ดินมันลม น้ำมันยังไหลอยู่ เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นคนถ่าย พี่ก็ให้เบิ่ง อ่าฝีมืออีหลี ญี่ปุ่นเฮ็ดจักรตัดหญ้า แต่ประเทศลาวเฮ็ดจักรตัดข้าว อืม อายบ่พวกเจ้าผู้ผลิต คิดค้นได้คือข่อยบ่ <laughs> เบิ่งใจไปใกล้ๆ อ่า ฝีมือบ่เจ้าว่า อืม แน่นอนบ่ อืม ครับ จัดเป็นแถวเป็นแนวพร้อม พู้น พู้น ยาวเหยียดเลย เห็นบ่ นี่ เห็นบ่ อันนี้ฝั่งนี้ตอนเช้า ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ตอนบ่าย มื้อเดียวพี่น้อง จัดไปเลยพู้น โอ้ ฝีมือคักพี่น้อง